วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 คนเราชอบเป็นนายตนเอง จิตใจชอบอิสระเสรี หากเราโกรธหรือหวั่นไหวเพราะผู้อื่นได้ง่าย เท่ากับเราปล่อยให้ตนตกเป็นทาสของผู้อื่น การฝึกปฏิบัติคือการสงบจิตใจของตน รักษาจิตที่สะอาด ปราศจากอคติไว้ตลอดเวลา สงบนิ่ง ใจเย็น มีความเคารพนบนอบ วางตนอยู่ต่ำ และไม่ยื้อแย่ง เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว จิตอยู่ในสภาวะใด ชีวิตย่อมเป็นเช่นนั้น ไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอย ไร้ที่พักพิง กาย ใจ หวนคืนสู่ตำแหน่งของตน ชีวิตจะอิสระเสรีตามธรรมชาติ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 49 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์ สนามแม่เหล็กของคุณสมบัติกับวิธีการต่างกันโดยสิ้นเชิง พลังงานก็ต่างกันราวฟ้ากับดิน 2.3 สนามแม่เหล็กของคุณสมบัติกับวิธีการต่างกันโดยสิ้นเชิง พลังงานก็ต่างกันราวฟ้ากับดิน เหตุใดท่านเหลาจือจึงเน้นย้ำว่าต้องใช้ความดีงามและความเชื่อถือมาให้อภัยความไม่ดีและไร้สัจจะด้วยเล่า เพราะความดีงามและความเชื่อถือคือคุณสมบัติ มิใช่วิธีการ สนามแม่เหล็กของคุณสมบัติกับวิธีการต่างกันโดยสิ้นเชิง พลังงานก็ต่างกันราวฟ้ากับดิน วิธีการคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ เมื่อแผนการต่างกัน วิธีการจึงแตกต่างกันออกไป หากใช้จิตใจที่คิดไม่ซื่อ ไปปฏิบัติต่อผู้มีจิตใจที่คิดไม่ซื่อ ใช้ความไร้คุณธรรมไปรับมือกับผู้ไร้คุณธรรม สุดท้ายผู้ประสบความหายนะ ย่อมเป็นตัวเราเองแน่นอน เพราะเราได้ผลักดันตนเองเข้าสู่ขบวนแถวของความไม่ดีและไร้สัจจะไปโดยไม่รู้ตัว เช่นนั้นเราย่อมต้องได้รับผลของความไม่ดีและไร้สัจจะเช่นกันแน่นอน มีเพียงการยึดมั่นในความดีและความเชื่อถือเป็นคุณสมบัติและบรรทัดฐาน มนุษย์จึงจะมีความทะนงในศักดิ์ศรี ยามร่ำรวยไม่สัมสอน ยามยากจนต่ำต้อยไม่หวั่นไหว ไม่ยอมสยบต่ออำนาจใดๆ จึงเข้มงวดและมีวินัยกับตนเอง ใจกว้างกับผู้อื่น จึงมีพลังใช้ความอ่อน เอาชนะความแข็ง ใช้ความอ่อนน้อม รวบรวมผู้คน ผู้ที่มีทั้งความทะนงในศักดิ์ศรี จิตใจ และพลัง ไม่ว่าเวลาใด ก็จะไม่ลดคุณสมบัติของตนลง เพราะความไม่ดีและไม่มีสัจจะของผู้อื่น เขาจะจุดไฟส่องสว่างในจิตใจ พร้อมกับสร้างความอบอุ่น ให้แก่โลกรอบข้างอยู่ตลอดเวลา การใช้ความดีไปโอบกอดอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เสมอ คือความดีที่สอดคล้องเต๋า เป็นความดีที่มนุษย์ใช้ในการปกครองโดยสงบได้อย่างยาวนาน ทั้งยังเป็นความดีที่ทำให้ปัจเจกบุคคลมีสุขภาพดี และอายุยืนยาว หากเราสามารถใช้จิตใจที่กว้างขวาง ไปกล่อมเกลาความไม่ดี แล้วสลายความขัดแย้ง และกำจัดความเป็นปฏิปักษ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือใช้การสอนโดยไร้วาจา ส่งผลกระทบต่อคนไม่ดี เช่นนี้ ทั่วหล้าจึงล้วนแต่มุ่งสู่ความดีงามแล้ว การปฏิบัติ การกระทำ และทำได้จริงในจุดนี้ คือวิถีที่ทำให้ทุกคนสำเร็จเป็นอริยบุคคล อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เผยแพร่วันที่ 1471